สวัสดีครับ หูหมอดูจิตอาสานะครับพยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีขึ้นสู่สังคมกันนะครับผมครับวันนี้เรามาเข้าคลิปการพยากรณ์นะครับผมดาวศุกร์ย้ายนะครับผมประจำเดือนพฤษภาคมกันนะครับผมดาวศุกร์นี้ที่เราเลือกคอนเทนต์นี้มานะครับผมมันมีปัจจัยนะครับผมมันจะมีดาวเสาร์นั่นนะครับผมมาตีโกนกันนะครับผมมีปัจจัยอื่นที่จะเข้ามาทำให้ดาวศุกร์ของเรานั้นหมายถึงดาวธาตุน้ำของเรานั้น เกิดการเผาไหม้หายไปอย่างรวดเร็วแต่ละราศีนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปติดตามรับชมกันนะครับผมครับก่อนจะเข้าไปติดตามรับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับผม ครับมาพบกับการพยากรณ์นะครับผมชาวราศีธนูกันนะครับผมดาวศุกร์นั้นจะมีการย้ายนะครับผมวันที่ 4 พฤษภาคมนะครับผมถึง 30 พฤษภาคมครับประจำเดือนนี้นะครับผม มีเกณฑ์อะไรจะเกิดขึ้นบ้างครับผมเดี๋ยวผมจะลองบอกให้นะครับผม โอเคอันดับแรกนะครับผมชาวราศีธนูนะครับผมอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผม ดาวศุกร์นั้นจะมีการย้ายนะครับผมจากราศีพฤษภนะครับผมวิ่งไปที่ราศีเมถุนในตำแหน่งนี้นะครับผมโอเคเกษตรของเก่านะครับผมก็ อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผม สรุปว่าเป็นดาวอริ กับอีกอันหนึ่งนะครับผม อยู่ในตำแหน่งนี้ครับผม เรื่องของ ลาภผล วิ่งเข้าไปตำแหน่ง คู่ครองครับผม โอเค ตำแหน่งนี้นะครับผมดาวศุกร์ครับผมทายดาวศุกร์ครับผมก็เป็นดาวการเงินกับความรักนะครับผม มาจะเป็นยังไงนะครับผม ดาวตรงนี้นะครับผมดาวศุกร์นั้นวิ่งเข้ามาในตำแหน่งนี้ปุ๊บ จะบอกว่า 1 เรื่องของ อริวิ่งเข้าปัตตนินะครับผมให้ระวังนะครับผมสำหรับคนที่มีแฟนมีคู่อยู่แล้วนะครับผม ดาวอริวิ่งเข้าก็แสดงว่า จะมีเรื่องขัดแย้งกันอยู่เสมอๆนะครับผม มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นแบบนี้ได้ครับชั่วโมงนี้ จะจูจีจูจีกันหวานแหววน่าจะยังเป็นไปไม่ได้ละเพราะดาวมันอยู่ที่ดาวอรินะครับผมดาวประจำภพอริวิ่งเข้าตรงนี้นะครับผมส่วนอีกอันนึงนะครับผม ดาวลาภผลนะครับผม ดาวอยู่ในภพลาภะนะครับผมวิ่งเข้าปัตตนินะครับผมก็หมายถึงเกณฑ์ของ เรื่องของโชคดีเกี่ยวเรื่องของลูกค้าการงานนะครับผมลูกค้าก็จะ นำเงินนำทองมาให้นะครับผมเป็นลักษณะนั้นแต่โชคดีเกี่ยวกับเรื่องของคู่ค้า คู่ครองนั้นก็ถือว่าที่ทะเลาะกันแต่เรื่องของการเงินของเขานั้นดี เพราะว่าเป็นลาภแล้ววิ่งเข้าในตัวนั้นไม่ใช่ของตัวคุณนะครับของตัวคู่นะครับผม โอเคครับผมส่วน การพยากรณ์อันอื่นก็คือ ดาวตรงนี้วิ่งเข้าในตำแหน่งนี้นะครับผมจะโชคดีหรือไม่โชคดีครับผมพอดีเรือน ตรงนี้เป็นดาวพุธนะครับผมถือว่าเข้ากันเพราะว่าเป็นดาวธาตุน้ำเช่นเดียวกันนะครับผม ถ้าเกิดว่าท่านใดที่แบบว่ายังไม่มีคู่หรืออยากหาคู่อยู่ชั่วโมงนี้ถือว่าดีนะครับผมเพราะว่าดาวนั้น ไม่ใช่ถือว่าดีสิต้องเรียกว่าถือว่าเป็นจังหวะที่ดีๆนะครับผมเพราะว่ามัน ดาวมาถูกกันดาวมาถูกกันหมายถึงตรงนี้มันเล็งกันด้วยก็ท่านเองนั่นแหละมีความสนใจที่จะหาเพศตรงข้าม เรื่องของเพศตรงข้ามนั้นถือว่าโอเคครับผม แล้วก็มาที่ ลักษณะที่แบบว่าจะสนใจเกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิงเรื่องของความเจ้าชู้ตามนี้เลยดีกว่าพูดไปพูดมาจะมีลักษณะของความเจ้าชู้เกิดขึ้นมากมายเป็นพิเศษนะครับผม ครับส่วนการพยากรณ์อีกอันหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันนะครับผมจะมีความเจ้าชู้แต่ ดาวเสาร์นั้นเข้าในตำแหน่งนี้นะครับผม ทายโทษทายทุกข์ให้ทายเสาร์ มีความเจ้าชู้มีความสุขเรื่องของความรักแล้วเดี๋ยว ความทุกข์ก็จะเกิด มาเพราะว่าดาวเสาร์นั้นได้ทำการตีโกนมาเจอดาวศุกร์ตรงนี้นี่เองนะครับผมอ่ะ พอเข้ามาเจอแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผม โอเค ราศีตรงนี้เป็นราศีเมถุนนะครับผมเป็น ผู้หญิง2คนนะครับผมหมายถึงบอกว่าเนี่ยมีอะไรหลายๆอย่างเจ้าชู้คนเดียวไม่พอต้อง2คนต้อง3คนนะครับผม แล้วก็พอด้วยเรือนธาตุเข้ามาปุ๊บธาตุน้ำดาวน้ำไปอยู่บนธาตุลมกันนะครับผมก็แปลว่าเข้ากันไม่ได้กลืนกันไม่ได้แต่ก็ต่างคนต่างอยู่น้ำก็ค่อยๆระเหยไปแต่ก็ไม่หมดอยู่ดี ครับผม ก็แปลว่าการตัดสินใจที่ เลือกไม่ได้ มันเจ้าชู้ก็จริงแต่มันก็เจ้าชู้1เจ้าชู้2เจ้าชู้3เจ้าชู้4จนกลายเป็นเกิดความทุกข์ให้เกิดให้กลับมานะครับผมดาวธาตุน้ำมาเจอดาวธาตุไฟฉะนั้นความรักก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าดาวน้ำนั้นค่อยๆละหายไปหมด ความสำเร็จเรื่องของ อยากมีคู่อยากจะอะไร เจ๊งเพราะว่าความเจ้าชู้ของตัวเองนี่เองนะครับผม อันนี้ก็คือสิ่งที่จะบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของความรักที่จะมีเกณฑ์นะครับในช่วงเดือนนี้ เรื่องของการเงินก็เช่นเดียวกันนะครับผม ดาวของการเงินนั้น ถ้าเกิดว่าดาวการเงินของ ชาวราศีพิจิกนั้นมาเจอ ไอ้ตัวนี้6กับ7เจอกันก็เช่นเดียวกันนะครับผมน้ำเจอไฟนะครับผมน้ำก็ หายไป หายไปก็คือการค่าใช้จ่ายการเงินต่างๆนานาต่อให้มีมา ก็เดี๋ยวก็หมดไป เผาถูกเผาละลายเขาเรียกอะไรนะขึ้นไปเป็นไอหมด ก็เหมือนเงินที่ใช้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็หมดไปนะครับผมคอนเทนต์นี้ที่ทำมาก็ให้เตือนเรื่องของ saving ให้ดีๆนะครับผม เพราะว่าดาวมันมาตีโกนกันนะครับผมขอให้โชคดีทุกท่านครับชาวราศีพิจิกครับ ไอ้ดาวราศีธนูนะครับผมขอโทษทีครับ ครับจบไปแล้วนะครับผมสำหรับแต่ละราศีนะครับผม ช่วงนี้นะครับผมช่วงเดือนพฤษภาคมครับก็บอกกันอีกทีนะครับผมระวังไว้เกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นกันนะครับผม ครับ ส่งท้ายกันนะครับผมขอขอบคุณสปอนเซอร์ดีๆนะครับผมที่ให้โอกาสเรามีประสบการณ์มาที่นี่นะครับผมที่เซี่ยงไฮ้นี่นะครับผมครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ